ค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็มางานบวชนะคะ ของบ่าวนุ ก็เดินทางมาตั้งแต่ตี 5 นะคะ ก็จะมาถึงวัดแล้วนะคะ ก็บิ่งตรงมาถึงนี่เลยค่ะ
เจ้าผักชีกับนี่แม่นบ่ นี่ก็แม่นบ่
รับแล้วเพื่อความเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปหายายชูมาศละออ เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา พ่อเลี้ยมดีก้อน นายประจนดีก้อน และญาติพี่น้องทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้พบนักปราชญ์ พบศาสนา มีทรัพย์โภคา ขอให้มีปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิ ทุกทุกชาติ ตราบเท่า สิ้นอาสวักขัยนู่นเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ
การที่เราได้มีศรัทธาในการกองบุญเพื่อที่จะมีการบวช วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของท่านทั้งหลาย น้อยมากที่จะได้มีโอกาสได้บวชพระ
ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อุปัช
ฌายา คุณุตตรา อาจาริโยปการา จะ มาตาปิตา จะ ญาตกา ปิยา มะมัง สุริโย จันทิมาราชา คุณวันตา นาราปิ จะ พรหมมารา จะ อินทา จตุโลกปาลา จะ เทวตา ยโม มิตา มนุสสา จะ มัชฌันตา เวริกาปิ จะ สัพเพสัตตา สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปะกะตานิ เม สุขัง จะ ติวิธัง เทตุ ขิปปัง ปะเปทะ โว มะตัง อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อิมินา อุททิเสนะ จะ ขิปปาหัง สุละเภ เยวะ ตัณหุปาทานะเสทานัง เย สันตาเน หีนา ธัมมา ยาวะ นิพพานะโต มะมัง นาสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัตถะ ชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สะติปัญญา สัลเลโข วิริยัง หินา มารา ละภันตุ โนกาสัง กาตุญจะ วิริเยสุ เม พุทธาธิปะวาโร นาโถ ธัมโม นาโถ วารุตตะโม นาโถ ปัจเจกะพุทโธ จะ สังโฆ นาโถตตะโร มะมัง เตโสตตะมานุภาเวนะ มาโรกาสัง ละภันตุ มา
ปะฏิสังขา โย
นิโส ปิณฑะปาตัง ปะฏิเสวามิ เนวะ ทวายะ นะ มะทายะ นะ มัณฑะนายะ นะ วิภูสะนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยา ยาปะนายะ วิหิงสุปะระติยา พรัหมะจะริยานุคคะหายะ อิติ ปุราณัญจะ เวทานัง ปะฏิหังขามิ นะวัญจะ เวทานัง นะ อุปาเทสามิ ยาตรา จะ เม ภะวิสสะติ อะนะวัชชะตา จะ ผาสุวิหาโร จาติ
อนุโมทนาบุญกับญาติโยมสุผู้สุคนเด้อ การที่เฮาเรียกว่าบุญใหญ่สามอย่าง บุญใหญ่สามอย่าง หนึ่ง บุญได้บวชลูกบวชหลาน เพิ่นว่า อันนี้คือบุญแรก บุญที่สองก็คือบุญกฐิน บุญกฐินนี่ทำตามกาลตามเวลา บุญที่สามก็คือบุญผะเหวด ถ้าผู้ใดได้เฮ็ดสามอย่างนี่ หลวงพ่อพระครูมหาสมดี พระครูศรีชัยโพธิ์ อยู่วัดโพธิ์ชัย จังหวัดหนองคาย เพิ่นบอกว่า ถ้าบุคคลใดได้เฮ็ดสามบุญนี่ แล้วว่าบ่ตกนรก เพิ่นว่า บ่ตกนรก จ่ายยมบาลที่ส่งขึ้นสวรรค์อย่างเดียว เพิ่นว่า ถ้าได้เฮ็ดครบสามอย่าง
สาธุ
อนุโมทนาบุญ สาธุ
เอาใหญ่ เอากล่าวคำหนึ่งครับ ใส่นี่ก่อน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ คารวะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับ กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสะ วา พุทเท กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง พุทโธ ปะฏิคคัณหาตุ อัจฉยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ พุทเท กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสะ วา ธัมเม กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง ธัมโม ปะฏิคคัณหาตุ อัจฉยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ ธัมเม กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสะ วา สังเฆ กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง สังโฆ ปะฏิคคัณหาตุ อัจฉยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ สังเฆ หันทาทามิ มะยัง ภันเต อาปุจฉามะ พาหุกิจจามะยัง พาหุกะระณียา
ยัสสะทานิ ตุมเห กะรัง มัญญะถา
สาธุ ภันเต